โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกับหน่วยงานองค์
สร้างความเข้าใจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการขับเคลื่อนการดำเนินงานค่ะ ตั้งแต่วันที่ในวันนี้ค่ะ ดิฉันขออนุญาตนำเรียนในรายละเอียดค่ะ สืบเนื่องจากการที่กระทรวงพจึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง วันนี้เราต้องการที่จะสร้างความเข้าใจค่ะ ในบทบาทค่ะ กิจกรรมที่ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นมาค่ะ ท่านก็จะมีการสร้างความ
ของเราอีกวันหนึ่งนะคะที่ ได้ มาร่วมกัน ขับเคลื่อนในท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลานะคะ ท่านหัวหน้าแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบาง โดยขับเคลื่อนภายใต้โครงการซึ่งขณะนี้ก็มีการขับเคลื่อน ครอบคลุมไปในห้ามิตินะแต่พื้นที่ตรงนั้น นะคะไม่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานนี้ด้วยกัน
ลงนามได้เลยค่ะ สงขลาปันสุขนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดแรกๆค่ะที่ ท่านส่งจากหัวแถวไปท้ายแถว ส่วนแถวนอกท่านส่งจากทุกหน่วยงานในจังหวัดสงขลาก็จะต้องมาร่วมกันช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในแต่ละเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ที่ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับสจพนะคะ ในที่นี้ค่ะ แล้วก็มาร่วมลงนาม อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะยังคงลื่นไหลไปตามปกตินะคะ ต้องขอ ค่ะ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามท่านเอียงนิดนึงค่ะ เข้าหากล้องนะคะ เรียบ เป็นภาพที่สวย